สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สามารถใช้ดูได้ทั้งชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภ เราก็จะมาเริ่มดูกันนะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนหนีกรรมที่ตัวเองทำพ้น มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วนเกิดมาใช้กรรม อาจจะกรรมดี หรือกรรมชั่วก็ได้ ฆ่าได้อย่าไม่ได้ หยิ่งในศักดิ์ศรี ยอมทำงานหนัก ยอมอดทน ยอมทำงานหนัก ยอมอดทน ยอมทุกอย่าง เพื่อคนที่เรารัก ทำทุกอย่างเพื่อลูก ทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักแต่ผลตอบแทนและสิ่งที่ได้รับกลับมา ผลตอบแทนและสิ่งที่คุณได้รับกลับมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมาย ในบางคนเนี่ย คุณเนี่ยทุ่มเทความรัก ตัวคุณเนี่ยทุ่มเทความรักให้กับคนรักแบบเต็มหัวใจ ความรักที่คุณทุ่มเทให้เนี่ย มาด้วยความจริงใจ มาด้วยความปรารถนาดี คุณคาดหวังกับคนรักของคุณเนี่ยมาก แต่ผลที่ออกมาก็คือคนรักเนี่ยทำตัวเป็นเจ้าหญิง แฟนของคุณคนรักของคุณเนี่ย เหมือนเขาทำตัวเป็นเจ้าหญิงอ่ะ ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย แต่ถึงจะเบื่อ แต่ก็ยังรัก ถึงคุณจะรู้สึกเบื่อหน่าย กับความสัมพันธ์แย่ๆ ที่มันเกิดขึ้นน่ะ แต่คุณก็ยังรักเขา แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย ความรักมันดำเนินไปในเส้นทางที่เปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าไม่ใช่เพราะผู้หญิงคนนี้ทอดทิ้งคุณไป คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแบบตอนนี้ และเมื่อผู้หญิงคนนั้นคนที่สร้างบาดแผล สร้างความเจ็บปวด กลับมา สิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณไม่สนใจ ในอดีตรักของคุณเนี่ย คุณเคยทุ่มเท คุณเคยทุ่มเททั้งหัวใจ ทั้งจิตวิญญาณ ให้กับใครบางคนน่ะ แบบ คือเอาเป็นว่าคุณน่ะเคย เคยคิดจะแต่งงานกับคนคนนี้ หรือเคยแต่งงานกันมาแล้ว หรืออยู่กินกัน คุณกับคนคนนี้เคยอยู่กินกันน่ะ ช่วงหนึ่ง อาจจะสองปี สามปี อาจจะเป็นคู่หมั้นกันยังไม่แต่ง อาจจะเป็นแฟนกันที่ยังไม่แต่ง หรืออาจจะเคยแต่งงานอยู่กินกันมาสองปี เนี่ยคือบทพิสูจน์กรรม คุณเสียใจไหม หรือคิดว่าตัวเองผิดไหม แน่นอนเลยคุณน่ะอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่มันไม่มี time machine ที่จะนั่งแล้วก็ย้อนเวลาไปก่อนจะรู้จักกับไอ้คนนี้ คุณเอาความผิดพลาดในอดีตที่ตัวเองเจอมาเป็นแรงผลักดันในชีวิต แต่บาดแผลที่คุณได้รับจากบุคคลผู้นี้ มันมหาศาล คุณรู้สึกว่าโหคุณนี่โคตรซวยเลย ทำไมมาเจอบุคคลผู้นี้ คนรอบข้างก็โคตรจะขี้เสือก มาด้วยความเสือกไม่ได้มาด้วยความเห็นใจ ดูเหมือนจะสงสาร ดูเหมือนจะเห็นใจ เข้ามาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แต่ลับหลังคุณก็เอาเรื่องที่คุณเล่าไปนินทาให้เพื่อนในกลุ่มฟัง เขาไม่ได้เห็นใจในความรักที่ผิดหวังของคุณ คุณเติบโตจากความพ่ายแพ้ คุณเติบโตจากการทรยศ คุณเติบโตจากความเจ็บปวด คุณเคยรักใครบางคนแบบ คือเอาเป็นว่าคุณยอมยอมอดน่ะ คุณยอมอดข้าวอ่ะ แต่ว่าผู้อ่ะต้องกินครบสามมื้อ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง ค่อนข้างจะบูชาความรัก สำหรับชาวราศีพฤษภและชาวลัคนาพฤษภ คุณผ่านเรื่องเลวร้ายมาหมดแล้วอ่ะ บางคนก็เคยติดคุก แต่มันเป็นเรื่องในอดีต บางคนเคยติดคุก คือคุณผ่านเรื่องเลวร้ายในชีวิตมาแล้ว บางคนก็ เอ่อ เคยทำแท้งมาก่อนค่ะ เนี่ย เนี่ย หัวคว่ำหมดเลย การทำแท้ง เนี่ย ในตำแหน่งเนี้ย เป็นกรรม แล้วก็เป็นเด็กผู้ชาย คุณรู้เลยว่าทุกวันนี้ที่คุณมีปัญหาทางด้านการเงินน่ะ ทุกวันนี้ที่คุณมีปัญหาทางด้านการเงิน เพราะกรรมจากการทำแท้งมาก่อน คุณเคยดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด แล้วไม่ได้ผิดแบบน้อยๆนะ ผิดพลาดครั้งโมโหลานน่ะ บางคนน่ะ ก็แค่ได้ผัวไม่ดี ได้แฟนไม่ดี แล้วก็ทำให้ชีวิตตกต่ำ แต่บางคนเนี่ย ไปได้แฟนเป็นผีพนัน หรือไม่ตัวคุณเองก็เป็นผีพนันซะเอง บางคนเนี่ยผันตัวเองอ่ะไปเป็นผีพนัน จนทำให้มีคดีความติดคุก หรือหนีคดี บางคนใช้ชีวิตผิดพลาด ไปเที่ยวกลางคืนเมาเหล้าอาละวาด เอาปืนยิง เอาปืนยิงคนในร้านเหล้าตาย เคยติดคุกมาแล้วออกมาแล้ว คุณเคยดำเนินชีวิตแบบผิดพลาด เคยผ่านเรื่องผิดกฎหมายมาก่อน บางคนไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายหรอก แต่เคยทำแท้งมาก่อน บางคนเคยทำผิดพลาด เคยทำเรื่องผิดกฎหมาย อาจจะหนีคดี อาจจะหนีเกณฑ์ทหาร อาจจะหนีคดีทำร้ายร่างกายคนแล้วก็ไปบวช อาจจะหนีคดีเกณฑ์ทหารไปบวช คุณผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะ ในอดีตเนี่ยคุณนะดำเนินชีวิตผิดพลาดจนทำให้ปัจจุบันเนี่ยคุณมีปัญหาเรื่องหนี้สิน คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณคิดในใจอยู่ตลอดเวลาว่าถ้ามีเครื่องย้อนเวลานะ แบบโดเรมอนนะ ที่มันมีเครื่องย้อนเวลาได้นะ มันคงจะดีมากเลย เพราะคุณไม่ได้เป็นคนไม่ดี ชาวราศีพฤษภหัวคว่ำเนี่ย โดยพื้นฐานน่ะเป็นคนดี แต่ตัดสินใจผิดพลาดก็เลยทำเรื่องไม่ดี โดยพื้นฐานคุณเป็นคนจริงใจ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนรักใครรักจริง แต่เพราะอดีตคุณตัดสินใจผิดพลาดอ่ะ มันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณอ่ะมันหัวคว่ำ ส่วนชาวราศีพฤษภหัวตั้งเนี่ย จะเป็นพวกที่ขี้งก ทำงานเก่งเก็บเงินเก่ง บริหารจัดการธุรกิจเนี้ยบ เป็นนักบริหารโดยธรรมชาติ เป็นนักธุรกิจที่เก่ง เป็นคนขี้งกเก็บเงินเก่ง เป็นนักวางแผน เป็นนักการตลาด เป็นคนฉลาด ความรักไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งสำคัญคือต้องมีเงิน โดยพื้นฐานเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์มาก คนส่วนใหญ่อะมักจะเข้ามาเอาเปรียบคุณ เพราะคุณมีแววตาที่ใสซื่อ เหมือนแววตาของลูกวัว คุณมีแววตาที่ใสซื่อนะ และหน้าตาค่อนข้างจะแอ๊บแบ๊วน่ารัก ในอดีตคุณเคยทำผิดพลาดค่ะ คุณอาจจะเคยเผลอทำผิดกฎหมาย อาจจะเป็นผีพนัน คุณอาจจะไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะ แต่คุณไปคบคนไม่ดี แล้วก็พลาด เคยทำแท้งมาก่อนตอนวัยรุ่น เคยเกือบได้แต่งงานกับคนที่ไม่ดี คนที่ไม่ใช่เนื้อคู่ บาปกรรมตรงเนี้ยมันยังทำร้ายจิตใจคุณอยู่ คุณแปลกใจที่ทำไมผู้ชายที่มันทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณเนี่ย ตายทั้งเป็น มันถึงได้หาแฟนดีๆได้ คุณแปลกใจอะว่าทำไมผู้ชายเลวๆคนหนึ่งอะมันเลิกกับคุณไปอะแล้วมันไปได้เมียใหม่อะหน้าตาดีไฮโซ นิสัยดี นิสัยดี หน้าตาสวย ฐานะดีด้วย คุณแปลกใจว่าทำไมผู้ชายไม่ดีมันถึงไปได้เมียดี แล้วผู้หญิงที่มันได้เนี่ยก็หน้าตาสวย นิสัยดี ฐานะทางบ้านก็ดี คุณเอาแต่เจ็บช้ำในจิตใจและเกิดความคับแค้น ความแค้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ย หัวคว่ำ จากเป็นคนจิตใจดีงามเนี่ย คุณเริ่มมีนิสัยร้ายกาจ เวลามีใครมาหาเรื่องคุณอะหรือ มีมีคนที่แบบทำให้คุณแบบ เจ็บอะคุณก็จะทำให้เขาเจ็บขึ้น เมื่อก่อนคุณเป็นคนยอมคนอะเวลามีคนนินทาว่าร้าย เวลามีคนนินทา เวลามีคนด่า หรือเวลามีคนแบบเอาเรื่องไม่ดีของคุณอะไปพูด เวลามีคนนินทาว่าร้ายคุณ หรือมีคนใส่ร้ายคุณ เวลามีคนเนี่ย เอ่อทำร้ายจิตใจคุณเนี่ย เมื่อก่อนคุณจะยอมแล้วก็แอบไปนั่งร้องไห้ เวลาคุณโดนนินทาคุณก็เสียใจ เวลามีคนแต่งเรื่องใส่ร้ายคุณ คุณก็อดทน อดทน เวลามีคนเนี่ย เอาความลับของคุณไปแฉเนี่ย คุณก็นิ่ง แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณเรียนรู้ที่จะ ลบ สู้ เหมือนผู้หญิงที่โดนทำร้ายร่างกายมาก่อน แล้วหันไปเรียนมวยไทย เตะก้านคอ คุณแปลกใจที่ทำไมคนที่ทำร้ายจิตใจคุณน่ะ เขาถึงมีชีวิตที่ดี ดูเขา move on ตัดคุณได้เร็วเหลือเกิน ทำไมเขาถึงได้ move on และ มีความสุข ทำไมเขาถึง move on จากชีวิตแย่ๆได้เร็ว ทำไมเขาถึงไม่ จมปลักกับอดีตที่เจ็บปวดแบบคุณ ทำไมเขาถึงสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เร็ว ทำไมเขาถึงสามารถเริ่มต้นใหม่กับคนดีๆได้อย่างรวดเร็ว ทำไมเขาถึงไม่จมปลักแบบคุณ ทำไมเขาถึงหาคนใหม่ที่ดีได้ ทำไมเขาถึงสามารถมีความรักครั้งใหม่ที่ดีได้ทั้งๆที่อดีต สมัยที่คนคนนี้คบหาอยู่กิน เป็นแฟนเป็นคนรักกับคุณ ตอนเขาอยู่กับคุณเนี่ย โจร เจ้าเล่ห์ กะล่อน เจ้าชู้ พูดปด โกหก ปิ้นป้อน กะล่อนตอแหล แต่ทำไมเขาถึงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ และมีความสุขกับคนรักใหม่ของเขา คุณไม่เข้าใจว่าคนเลวๆอ่ะทำไมถึงได้ดี คนที่ทำร้ายจิตใจของคุณทำไมถึงประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ คุณไม่เคยเข้าใจในเรื่องพวกนี้ คุณไม่เคยเข้าใจว่าทำไมคนคนนี้เขาทำร้ายคุณขนาดเนี้ย แต่ชีวิตในปัจจุบันเนี้ย เขาถึงได้ดิบได้ดี คุณไม่เข้าใจ ทำไมคุณถึงไม่สามารถ move on ออกจากวังวนที่เจ็บปวด คุณไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่สามารถออกมาจากความรักที่เจ็บปวดในอดีตได้ คุณไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายคนนี้เขาถึงไม่เป็นอะไรเลยในขณะที่คุณเนี่ยไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ คุณไม่เข้าใจ เมื่อคุณไม่เข้าใจเนี่ยมันเป็นคำถามที่คาใจคุณมานาน แต่ด้วยบุญกุศล บุญเก่า คุณก็ยังมีผู้ใหญ่เมตตา มีผู้หลักผู้ใหญ่อะที่มองว่าสิ่งที่คุณเผชิญ ปัญหาที่คุณเจอ เรื่องแย่ๆที่คุณได้รับเนี่ย มันเป็นแค่บทเรียนชีวิต มันเป็นแค่ listen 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 right listen of life นี่คือชีวิตบทเรียนของคุณเท่านั้นเอง แต่คุณน่ะไม่สามารถก้าวข้ามความเจ็บปวดในอดีตได้ คุณยังจมปลักอยู่กับอดีตที่ตัวเองตัดสินใจผิดพลาด ความทุกข์ที่ได้รับเนี่ยมันมากมาย และคุณไม่สามารถเอาความทุกข์ของคุณเนี่ยไปยัดในถุงขยะ คุณไม่สามารถเอาความทุกข์ของคุณเนี่ยยัดความทรงจำที่แย่ๆเนี่ยเอาใส่ในถุงดำแล้วก็โยนทิ้งรถขยะได้ คุณไม่สามารถทำได้ ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยเขา move on ได้ แต่คุณไม่สามารถ move on ได้ คุณไม่สามารถให้อภัยคนกระล่อนปิ้นป้อน คุณไม่สามารถกลับไปคบกับคนที่โกหกตอแหลได้ คุณไม่สามารถให้อภัยบุคคลผู้นั้น คุณไม่สามารถแก้แค้นได้ มันก็เลยทำให้คุณน่ะป่วยเป็นโรคเก็บกดโรคเครียด เพราะคุณอยากจะแก้แค้น แต่คุณแก้แค้นไม่ได้ พอคุณแก้แค้นไม่ได้เนี่ย มันเหมือนภูเขาไฟที่ถูกกดข่มเอาไว้ เป็นภูเขาไฟอ่ะที่กำลังจะระเบิด แต่มันมีบางอย่างมาปิดกั้นยอดเขาทำให้ไม่ได้ระเบิดออกมา เปรียบได้กับสิวอุดตัน มันเหมือนสิวอุดตันที่อยากจะระเบิดแต่มันระเบิดไม่ได้ ภาวะอารมณ์ของคุณเนี่ยมันจึงอยู่ในสภาวะเหมือนภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิดแต่มันไม่ระเบิด ถ้าภูเขาไฟอ่ะมันระเบิดออกมาเป็นวอลคาโนเนี่ย พอมันอาละวาดเต็มที่แล้วเนี่ย มันก็จะสงบลงเอง เปรียบได้กับคนบ้าคลุ้มคลั่งอาละวาด พออาละวาดจนเหนื่อยมันก็จะหยุดไปเอง แต่กรณีของคุณเนี่ย คุณมีความเก็บกดทางด้านอารมณ์ คุณเครียด คุณเก็บกด คุณต้องอดทน คุณต้องรักษาภาพลักษณ์นางเอก คุณต้องรักษาภาพพจน์คนดี คุณต้องรักษาภาพลักษณ์แม่พระ คุณต้องรักษาภาพลักษณ์คนเรียบร้อย คุณต้องรักษาภาพพจน์ รักษาภาพลักษณ์ คุณต้องรักษาภาพลักษณ์นางเอก ต้องรักษาภาพพจน์คนดี ต้องรักษาแบบเหมือนกับว่ารักษาอารมณ์อะ ไม่เหมือนผู้หญิงไปตบเมียน้อยกลางตลาด ไม่เหมือนเมียหลวงเอามีดไล่แทงเมียน้อย ไม่เหมือนเมียหลวงเนี่ยตามไปตบเมียน้อยถึงโรงแรมม่านรูด เอามาจิกหัวแล้วก็ซ้อมจนเมียน้อยตาย พวกนี้มันจะไม่เป็นโรคเก็บกด แต่มันจะติดคุก เพราะเขาอาละวาดตอนตั้งท้อง ผู้ชายมันก็ไปมีเมียใหม่ ส่วนผู้หญิงก็ติดคุกไป ส่วนเมียน้อยก็ตายฟรี เผลอๆไม่ใช่เมียน้อยด้วย แต่เป็นสาวนั่งดิ้ง คือคุณอะพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เพราะคุณเป็นคนที่มีความอดทนอันสูงส่ง คุณไม่อยากให้ปัญหามันบานปลาย คุณก็เลยอดทน คุณไม่อยากให้ปัญหามันบานปลายอ่ะ คุณก็เลยอดทน คุณไม่อยากให้คนมายุ่งเรื่องของคุณ คุณก็อดทน เวลาคุณเจอคนทำร้าย เจอคนนินทาเนี่ย คุณไม่อยากเสียเพื่อน คุณก็อดทน ความอดทนของคุณเนี่ย มันทำให้คุณป่วยเป็นโรคเครียด โรคเก็บกด และในท้ายที่สุดเนี่ย คุณก็ทนไม่ไหวอ่ะ เริ่มจะ เริ่มจะสู้ เมื่อก่อนน่ะ ใจดีไม่อยากถือสา เวลามีใครมานินทาว่าร้ายอ่ะ คุณก็ไม่สนใจ มันต่างกันนะ ระหว่างคนที่ไม่แคร์ กับคนที่ต้องทน คือบางคนน่ะ ที่ว่าเขาผ่านโลกมาเยอะเนี่ย เขาไม่แคร์หรอกว่าใครจะมองเขายังไง เขาไม่แคร์ เพราะอะไร เพราะเขาเป็นผ้าคีริ้วห่อทอง อาจจะแต่งตัวโทรมๆอ่ะ อ่า แต่งตัวโทรมๆเสื้อเก่าๆอ่ะ แต่เป็นผ้าคีริ้วห่อทองอ่ะ มีเงินเป็นล้านๆอ่ะ เป็นเจ้าของโรงสี มีที่ดินที่นาเยอะแยะ แต่เขาจะแต่งตัวธรรมดาเหมือนชาวไร่ชาวนา แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆอ่ะ ไม่อวดรวย ไม่ได้ ไม่ได้ขับรถเบนซ์ แต่ขับรถอีแตน ไม่ได้แต่งตัวดีอ่ะ แต่งตัวแบบลูกทุ่ง เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาไม่แคร์หรอกว่าใครจะพูดถึงเขาว่ายังไง หรือจะนินทาว่ายังไง เพราะเขาตรัสรู้ความจริงแล้วไงว่าบางคนน่ะ มันหลอกลวง แต่งตัวใส่ใส่ชุดนะ ใส่สูท แต่งตัวดี ทำงานในห้องแอร์ ทำงานในออฟฟิศ แต่เงินเดือนออกเนี่ยต้องเอาเงินเดือนเนี่ยไปใช้หนี้ใช้เงินค่าสังคม เงินไม่เหลือสักบาท แต่งตัวดีแต่ไม่มีตังค์ แต่งตัวดีแต่ไม่มีเงินในบัญชี แต่งตัวดีแต่มีแต่หนี้สิน ไม่มีเงินในบัญชีแถมมีหนี้สินเป็นแสน หรือบางคนเนี่ยเรียนจบปริญญาโทหน้าที่การงานดีอ่ะแต่มีหนี้ธนาคารอ่ะเกือบล้าน มันต่างกันระหว่างคนที่ชอบนินทาคนอื่น โดยไม่ดูตัวเอง คนที่ชอบนินทาคุณ ก็เพราะว่าคุณน่ะมีบางอย่างที่เขาไม่มี คุณสวย คุณมีเสน่ห์ คุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณหน้าตาดีกว่า คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง ในขณะคนที่นินทาคุณเนี่ย เขาจ้องที่จะล้วงความลับของคุณ เอาไปนินทาในกลุ่มเพื่อน คุณอย่าไปเล่นตามเกมของเขา การที่คุณเนี่ยไม่สามารถ move on ได้เนี่ย ก็เพราะว่าคุณอะเก็บกดทางอารมณ์ มันไม่เหมือนผู้หญิงบางคนอะทะเลาะกับผัว เอามีดไล่แทงเลย หรือบางคนเนี่ยทะเลาะกับแฟนเนี่ยแหละ ถือมีดไล่แทงเหมือนกัน คือพวกเนี้ยมันจะไปอยู่ในคุกแทน แต่ว่าจะไม่ป่วยเป็นโรคเก็บกด หรืออย่างบางคนเนี่ยไม่ได้เอามีดไล่แทง ไม่ได้เอาปืนไล่ยิงใคร แต่อาละวาดไปตามตบเมียน้อย ไปตามอาละวาด เอาเมียน้อยแบบแสบๆเลย ไปจิกหัวตบไปประจาน ไปออกรายการทีวี แฉ ไปออกรายการทีวี แบบจะเอาเรื่องเมียน้อยให้ถึงที่สุดอะ จะให้ออกจากงานราชการ จะประจาน แฉ เอาเรื่อง คือคนพวกนี้จะเป็นคนที่ไม่ป่วยด้วยโรคเก็บกด เพราะเขาอะระบายอารมณ์โดยการอาละวาด ทั้งๆที่สิ่งที่เขาทำอะหลายคนมองว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่มีประโยชน์ จริงๆอะประโยชน์มันก็มีนะ ไม่ใช่มันไม่มีประโยชน์ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งอะอาละวาดทวงสิทธิ์ของตัวเองเนี่ย มันก็มีประโยชน์นะ คือหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะไม่ป่วยด้วยโรคเครียด โรคเก็บกด เพราะเขาได้ระเบิดเป็นภูเขาไฟโวคาโนระเบิด ส่วนคนที่เก็บกดทางอารมณ์อ่ะ ในท้ายที่สุดเนี่ยจะเป็นโรคซึมเศร้า เป็นบ้า เป็นโรคเครียด move on ไม่ได้ ปล่อยวางไม่ได้ คุณถามตัวเองว่าทำไมผู้ชายเขาถึง move on ได้ ทำไมเขาถึง move on ได้ ทำไมเขาถึงปล่อยวางจากอดีตที่เจ็บช้ำได้ ก็เพราะว่าเขาไม่ยึดติดอดีตไง เขารู้ว่าเขาผิด เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขารู้ว่าในอดีตเนี่ย เขาดำเนินชีวิตผิดพลาด ทำให้สูญเสียคนดีๆไป ทำให้ผู้หญิงเสียใจ ทำให้คบกับใครก็คบไม่รอด ทำให้คนที่คบด้วยเนี่ยเสียใจ ทำให้เขาต้องสูญเสียคนที่มีค่าไป ถ้าเขาไม่ปรับเนื้อปรับตัว ถ้าเขาไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีอ่ะ ผู้หญิงคนใหม่ก็ต้องเหมือนคนเก่า ผู้หญิงคนใหม่ที่เขาคบด้วยเนี่ย ก็ต้องทนความเจ้าชู้ไม่ไหว ยังไงก็ต้องเลิกกัน ถ้าผู้หญิง ถ้าเมียใหม่จับได้ว่าผู้ชายนอกใจไปมีคนอื่น ผู้หญิงก็ต้องทิ้งเขา หรือไม่ก็อาแยกกันอยู่แน่นอน ไม่เลิกช้า ก็เลิกเร็ว อาจจะคบกันได้ห้าปีแล้วเลิก หรืออาจจะคบกันเป็นสิบปีแล้วเลิกก็ได้ ถ้าเขาทนไม่ไหว หรืออาจจะอยู่กันได้เนี่ย สามสี่ปีอ่ะ แต่พอผู้ชายเนี่ยแอบไปมีเมียน้อยเนี่ย อาจจะแต่งงานอยู่กินกันได้ สามสี่ปี แต่พอผู้ชายแอบไปมีเมียน้อยเนี่ย ผู้หญิงเขาอาจจะทนไม่ไหว แล้วก็ขอเลิก และการที่ผู้ชายที่ไม่ดีคนนึงเนี่ย สามารถหาเมียดีๆได้อะ ก็เพราะว่าคนเราอ่ะมันเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติ เกิดมาหลายชาติ เคยเป็นเมีย เคยเป็นผัว เคยมีเมียมาหลายคน เคยเกิดเป็นผู้ชายมาก่อน เคยเกิดเป็นผู้หญิงมาก่อน เจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่การเจอกันแค่ครั้งแรก มันเจอกันมาหลายครั้ง พอเจอหน้ากันมันมีความรัก มีความถูกชะตากัน มันก็เลยไม่น่าแปลกที่ว่าผู้หญิงที่ฐานะร่ำรวยเนี่ยเอาคนขับรถเป็นผัว ผู้หญิงที่ฐานะร่ำรวยเอาคนจนเป็นผัว ผู้ชายที่ฐานะร่ำรวยเนี่ยเอาแม่บ้านเป็นเมีย ผู้ชายที่ฐานะร่ำรวยเอาโสเพณีมาเป็นภรรยา ผู้ชายที่รวยมากๆเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายมีลูกติด มันก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี ผู้ชายที่ฐานะร่ำรวยมากๆ แต่งงานกับผู้หญิงที่ประวัติไม่ค่อยดี ผู้หญิงมีลูกแล้ว เคยติดยามาก่อน เคยเข้าการบำบัดมาก่อน เคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ แต่ผู้ชายไม่รังเกียจอดีตของผู้หญิง ผู้หญิงก็ได้แต่งงานกับคนรวย แล้วก็ ผู้ชายก็เป็นคู่อุปถัมภ์ เป็นเนื้อคู่อุปถัมภ์ ผู้หญิงก็พยายามวางตัวดีให้สมฐานะไฮโซ ผู้หญิงก็กลับไปเรียนต่อมหาลัย ผู้หญิงอะกลับไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยจนจบ แล้วก็พยายามปรับปรุงตัวเองกลับเนื้อกลับตัว โดยที่สามี และพ่อแม่ของสามี ให้โอกาส พ่อแม่ของสามีตามใจลูกอะ ลูกเนี่ยรักเมียมากก็ให้โอกาส เรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญของกรรม อย่าถามว่าทำไมบางคนเนี่ยหน้าตาก็ไม่สวย แต่ทำไมเขาได้ผัวรวยได้ผัวดี ผู้หญิงบางคนหน้าตาก็สวยอะแต่ทำไมได้แต่คน ได้แต่คนไม่ดีมาเป็นคู่ ของแบบนี้มันเป็นเรื่องบุญทำกรรมแต่ง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นคำแนะนำ อย่างหนึ่งนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภ